บรรยากาศสวยๆ ครับ นี่ครับ น้ำในสระครับ น้ำสระมันแห้งครับพี่น้อง เบิ่งปลาครับพุ้นน่ะ ปลามันขอนครับ มีแต่ปลานิลตัวใหญ่ๆ นี่ครับ เรือครับ <laughs> เรือเตรียมไว้เล่น นี่ครับ อ้ายเพิ่นเวลาว่างๆ ครับ ไถจักลาวสิปลูกหยังครับ ดินงามขนาดนี้นี่ฮะ รถไถน้อยลาวบืดบืดบืด ดินมันมีแต่สารอาหารครับ เพราะว่ามันเป็นปนทรายครับ ปีนี้มันแห้งครับ มันเป็นขี้ปลาอยู่นี่ครับ ดินงามครับ ปลูกผักปลูกหยังก็ได้อยู่นี่ เฮ็ดแปลงผักนะพี่น้อง โอ้ ปลูกกะหล่ำครับ โอ้ อ้ายแอ๋มสิพาลงไปเบิ่งปลาครับ พุ้นน่ะ สองตัวนั้นบักใหญ่ อย่าปากเด้อครับ ปลาสิตื่นครับ เลี้ยงกันจะปั๊มอยู่บางอย่างนี่ไส เดี๋ยวมาตะเทิงเห็น โอ้ นี่ครับ โอ้ ถอยลงไปแล้ว โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ ไปเบิดเลย อ้ายแอ๋มซูมลงมาเห็นสองตัว มีแต่บักใหญ่ครับ โอ้ พุ้นน่ะ มีแต่บักใหญ่ครับ โอ้ย เกือบโลแต่ละตัว รุ่นข้อแขนพี่เลยนี่ครับ เดี๋ยวเลาะเบิ่งทางนี้ครับ อ๋อ พุ้นนะครับ ปลา เฮ้ย โอ้ พุ้นนะครับ อุ้ย อุ้ย พุ้นนะครับ มันขึ้นมาหยังวะ มันขึ้นมาอาบแดดนี่นี่ฮะ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย พุ้นไปเลย บักใหญ่ มีแต่บักใหญ่ครับ โอ้ มีแต่รุ่นส่ำแขน ส่ำแขนพี่ไหม อื้อหือ นะครับ เห็นฮอดโตโคโลโคโลอยู่ โอ้ย ปลาค่อเด้นี่ครับ บ่แม่นปลานิลเด้ ไอ้ที่แอ๋มเห็นนะ นกมันมากิน มันกินบ่ได้ดอกเนาะครับ ตัวใหญ่ <laughs> บรรยากาศครับพุ้นน่ะ นี่ตัวใหญ่พี่น้อง <laughs> ไอ้เรากำลังดันดินอยู่ อ้ายแอ๋มสิย่างข้ามไปฝั่งนั้นสิได้บ่ โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ โอ้โห อุ้ย อันนี้ครับ บักใหญ่ โอ้ย อยู่หั่นเลย บ่ธรรมดาครับ พู้น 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 แล่นแล้วพุ้น อ๋อ มีแต่ตัวใหญ่ <coughs> พุ้น พุดปัด พุดปัดเลย พุ้นน่ะ โอ้ ตาสะออนปลาพี่น้อง <laughs> ข้ามมาฝั่งนี้ครับ มันสิไปไสเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เพราะว่าหญ้านุ่มขนาดพุ้นน่ะ นุ่มตีนขนาด แอ๋มใส่เกิบแตะมาย่างครับ โอ้ย ปลาดุกครับ เห็นหนวด <laughs> บรรยากาศดีครับ ย่างเลาะเบิ่งปลาข่อนครับมื้อนี้ นี่ครับ อ๋อ พุ้นน่ะ อือหือ ตัวนี้ครับ วูดบักใหญ่ วูดไปเลย โอ้ มีแต่บักใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ ดูพุ้นแฮงหลายครับพุ้น ปุ๊บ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  ป๊าด เป็นบุญๆ เลย โอ้โห โอ้ย โอ้ พุ้นน่ะ โอ้โห ครับ บรรยากาศสวยๆ ครับ ปลาข่อนครับพี่น้อง <laughs> ครับ แอ๋มสิพาย่างไปเหยียบเบิ่งหญ้าครับ หญ้านุ่มขนาด นี่ครับ หญ้าหยังวะ งามขนาด เอางัวมาเลี้ยงนะพี่น้องเนาะ นี่นะ สวยงามขนาดครับ เอาครับผม คลิปนี้เอาบรรยากาศสวยๆ ครับ <laughs> เบิ่งอ้ายเพิ่นดันดินเล่นครับ บึ้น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 ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สวัสดีครับ